ทุกคนจะช่วยหมุนกันค่ะ ระบบ auto นะคะ auto มือค่ะ
เพื่อคุณภาพวิดีโอที่ดีค่ะ
เพื่อคุณภาพวิดีโอที่ดีค่ะ
เพื่อท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ การดูของเราการกินให้อร่อยคือการนั่งวนไปแล้วรอกับข้าวมาให้ครบแล้วก็สะกดจิตนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้สะกดจิตเราจะกินไม่ได้ ตอนนี้กูเริ่มมึนแล้วล่ะพอเหอะค่ะ <laughs> งั้นกินกันดีกว่าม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 า
โอ้
ว้าวมากเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ MadamPam ก็พามาชิมกันอีกแล้วเมื่อกี้เนี่ยเราเพิ่งกลับจากบ้านคุณสุมณีถามว่ากินอีกไหม ไม่อิ่มดังนั้นวันนี้เราก็เลยมาทำคลิปกันนะคะด้วยการนัดเพื่อนสาวค่ะจีจี้ปีโป้ค่ะนะคะฉะตากล้องอันดับหนึ่งของเรานะคะแล้วก็อาจารย์โบยานทิพย์
ต้องมีแค่หนึ่งคน ต้องมีแค่หนึ่งคน
<laughs> ต้องมีแค่หนึ่งคน
เราเลยเป็นอันดับหนึ่ง
เป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะมีคนเดียวค่ะคุณหมอโบไปเข้าห้องน้ำนะคะเพราะอะไรเป็นแพทย์ประจำตัว MadamPam นะคะวันนี้เนี่ยเรามากินอาหารทะเลกันค่ะกับร้านสมบูรณ์โภชนาสาขา
บรรทัดทอง
บรรทัดทองอ่าการที่ MadamPam มาเนี่ยธรรมดาได้สักที่ไหน plan ไปรอบๆสิคะคุณขา
พา
พามพาม
ปังมาก
ปังไหมล่ะปิดร้านกินคนเดียวเลยนะเป็นไงล่ะวันที่เก้าเดือนเก้านะคะวันนี้ที่อัดเนี่ยคือวันที่เก้าเดือนเก้าปิดร้านเพื่อ MadamPam เหรอเปล่าเขายังไม่มาค่ะ
ปิดเหรอไม่ใช่ล็อกประตูเขาไว้หน้าห้องไม่ให้ลูกค้าคนอื่นเข้า
ฮะ เออล็อกประตูไม่ให้ลูกค้าเข้าก็เลยแบบว่าไม่มีคนเข้านะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็จะมากินกันแบบ exclusive ส่วนตัวมากๆ ปกติไงกินโกเฟนยาแก้ปวดหัววันนี้เนี่ยเราเจอพิธีกรเสริมไปปวดหัว <laughs> ไม่อร่อยแล้วใช่ไหมโกเฟนน่ะใช่วันนี้เราก็เลยกินพรสแตดอุ้ย <laughs> สีเหลือง
แกเปิดทั้งเมน
ช่วยแก้ปวดท้องเมนนะคะเนื่องจากเมนไม่มา
ไม่มาเลย
<laughs> ดันอยู่ข้างในอั้นอยู่ข้างในอืมจะให้หมุนอีกนานปะ
ทำไมอ่ะ
ฮะกับข้าวมาแล้วยังกินมันไม่ได้เลยให้หมุนอยู่นั่นแหละพอยัง
พอแล้วจ้ะ
โอเคนะอันนี้คือเบื้องหลังนะคะกว่าจะได้ถ่ายกว่าจะได้กินกว่าจะได้อะไรทั้งหมดทั้งสิ้น
เพื่อความสวยงามและคุณภาพของคลิปมาดามไง
เพื่อความสวยงามเออกลัวคลิปไม่สวยไงเอาหมุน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 
เออกินเอาไว้ก่อน
อ่านะคะ
รออาหารเย็น
<laughs> ใช่ไหมรออาหารเย็นก่อนนะคะอันนี้นะคะก็ข้าวที่เราสั่งมาเป็นถ้วยน้องคะขอทูบด้วยค่ะ
เมนูพิเศษ โอ้ยไม่ได้ค่ะ
ปัก <laughs> พูดเล่นพูดเล่นค่ะน้องน้องหยิบทูบมาเอามาเสิร์ฟแล้วนะคะน้องบอกพี่คะรับทูบไหมครับปักค่ะ
โอ้โห
โอ้กับข้าวเรามาเต็มเลย
อันนี้เราเรากินเผื่อคนทางบ้าน
แล้วกินเผื่อคนทางบ้านนะคะ
ปิงทะเลน้ำแดง
อ่า
อ่าเจ๊โบ
อ่าเจโบค่ะกวนค่ะ
ถ่ายกินค่ะอ่าโชว์เนื้อโชว์เนื้อโอ้
หน้าที่ของวันนี้ของเจโบคือกวนค่ะ กวนแล้วก็โกยแล้วก็เสิร์ฟค่ะอ่า นะ
โอ้โห ไอขึ้นค่ะไอขึ้น
ไอขึ้นค่ะ
กวนเหมือน เจ๊โบกวนเหมือนคนแคะขี้หู
ไม่ค่ะเจ๊โบอยู่บ้านเขากวนยาเองนะคะเขากวนครีมขาย <laughs> สั่งไปเยอะเกินหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ my god เอาแล้วปัญหาเกิดขึ้นแล้ว
ไม่ได้กลัวว่ากินไม่หมดนะกลัวเยอะเกิน
กลัวหมดกลัวหมด
กลัวหมดค่ะ
กลัวหมดแล้ว
ยังมีเหลือปูนึ่งอย่างตัวเนี้ย
เราสั่งกันมาขนาดนี้เราจะกินกันหมดไหม ไม่ได้กลัวนะคะว่าจะกินไม่หมดค่ะแต่กลัวว่าสั่งเยอะเกินหรือเปล่านะคะตอนนี้เนี่ยเราสั่งแบบ full option เลยถามว่า MadamPam อ้วนเพราะอะไรคะ กลัวไม่ได้กิน <laughs> นะคะและทางร้านค่ะมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษนะคะก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกแดงกับพริกเขียวค่ะแต่ถามว่ารสชาติเหมือนกันไหมอืมเหมือนกันจบข่าวเอ๊ะหรือเปล่า <laughs> แนะนำนะคะถ้าใครอยากจะทานต้มยำเนี่ย ไม่ควรเอามาไว้ใกล้ขนตานะคะเพราะอะไรจะไหม้ขนตาได้นะคะอาจจะมีปัญหากับขนตาของเรานะคะดังนั้นก็นั่งไกลๆหน่อยก็ดีดูสิคะไฟแลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาเนี่ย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 นะคะต้มยำหม้อไฟ ขอบคุณค่ะ อันนี้แหละที่ว้าวมาก
มันคืออะไร
ปูไง ช่องส่องอาหารเริ่มทำการแล้วค่ะ <laughs> ถ่ายดิถ่ายดิและแล้วนะคะช่องส่องอาหารก็เริ่มทำงานแล้วค่ะเจโบนะคะเจโบสแกนปูค่ะอ่าเจโบเขาจะอยู่แบบว่าช่องส่องอาหารนะคะเต็มที่มากโบขยับเข้ามาใกล้ๆสิคะไม่ต้องกลัวค่ะจีไม่กัดค่ะน่าจะฉีดยาพิษสุนัขบ้าแล้วล่ะยายแอดบอก <laughs>
เมียกลัวอ้วน
ค่ะ
ก็เลยกินทีละครึ่งจาน
ใช่ กินน่ะกินอย่ากินหมดกินทีละครึ่งจะได้รู้สึกว่าเออกินแค่นิดเดียวถ้าไม่พอค่อยตักเพิ่มใหม่อะไรอย่างนี้ไงแต่ถามสุดท้ายหมดไหมหมดค่ะ <laughs> และอันนี้ค่ะคือปูไข่ที่เราตั้งใจมากินเลยวันนี้นะคะอ่ะเราจะมาเริ่มจากการแบบว่าเอาน้ำจิ้มใส่นะคะอันนี้ก็จะเปรี้ยวหน่อยอันนี้จะหวานหวานหน่อยก็ผสมกันก็ได้ แล้วแต่ใครอยากนะคะแพมเป็นคนไม่ทานเผ็ดเนาะอ่ะดูเราจะตักขึ้นมา เราจะบอกว่ากับข้าวที่นี่สดอร่อยค่ะเราพาเตี่ยกับแม่มากินหลายครั้งแล้ว อืม คือดี ห้องแอร์เย็นสบายนะคะ เราพาไปทั้งห้องแอร์แล้ว พาไปทั้ง outdoor ก็แล้วนะคะ หลากหลายมาก เดี๋ยววันหลังจะพาไปกินริมทะเลอืม
เมียจ๋า
อะไรคะ
แกะหอยหวานให้หน่อย
จะเอาจริงเหรอ
เอาจริงสิ
ฉันกลัวมือเลอะอ่ะ
เร็ว
<laughs> ทำให้ทำให้ทำให้ นะคะ อีกอย่างก็คือถ้าเกิดว่าหอยไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่สดเนี่ย ดึงออกมาตัวจะขาดนะคะ แต่อันนี้ไม่ขาดนะคะ แต่เหนียวมาก <laughs> นี่ค่ะคุณวิทย์ไกลเกินไง ป้อนไม่ได้
เมียไม่ป้อนครับก็เลยต้องกินเองเศร้าจัง
ดูอนาถเนาะ
อันนี้คือปิงทะเลครับเห็นควันไหม
อ่าร้อนปากพอง <laughs> กูว่าเลย
ก็
เอ็นดูไหมเอ็นดูไหม
นึกว่าควันเทียม
<laughs> ไม่ใช่ไดไอนะคะคุณขาเอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราจะมากินกุ้งทอดกระเทียมของที่นี่กัน ตรงนี้เนี่ยแพมบอกไว้เลยว่า happy ตรงไหนรู้ไหมเราชอบกินกระเทียมทอด แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกระเทียมเนี่ยไม่ใช่แบบว่ากระเทียมเจียวแบบสำเร็จรูปนะ อันนี้คือแบบว่าทุบสับหั่นแล้วก็ทอดนะคะ เรื่องของเรื่องเนี่ยลงแป๊บเดียวพอเอาสะดุ้งนะคะเพราะเดี๋ยวเนื้อกุ้งหด
ใครสะดุ้ง
<laughs> สะดุ้งแล้วค่ะแม่ครัวสะดุ้งอีดอกน้ำมันกระฉูด <laughs> นะคะ
แม่ครัวสะดุ้ง โดนน้ำมัน ผามผาม
เราก็จะ happy กับตรงนี้นะคะ ชอบกินกระเทียมทอดเนี่ยถ้าใครชอบแบบสูตรอย่างนี้นะ มาที่นี่ได้นะคะอ่ะแล้วที่นี่เนี่ยเปิดเนี่ยเขาบอกเปิด สิบเอ็ดโมงนะคะ ปิดวันไหนไม่รู้ แล้วแต่อยากจะปิดนะคะ ไป search หากันเอาเองนะคะอ่าเราก็จะแกะเนื้อกุ้งค่ะอ่ากินได้ทั้งเปลือกเลย เพราะอะไรกรอบมาก อืมเพราะกรอบมากเพราะอะไร ก็กรอบมากก็แหละ <laughs> เราจะทำการพิสูจน์นะคะ ไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ย ในกล้ามจะมีตะปูอยู่หรือเปล่า <laughs> ลองดูซิ เออ เออไม่มีนะคะ อันนี้ขอท้าพิสูจน์ค่ะ ร้านนี้ไม่มีตะปูอยู่ในกล้ามค่ะ แต่ถามกินไหม ไม่กินค่ะนะคะ จี
ค่ะ
แกะแล้วยัง มีไหมตะปูช่วยดูหน่อย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม แต่ตอนนี้อยู่ในท้องกูแล้ว
เมียจ๋า
ขา
อยากกินอบวุ้นเส้น
กุ้งเหรอ
วุ้นเส้นเฉย
เอาวุ้นเส้นเฉยๆอ่ะระบบไฮดรอลิกทำงานทำงานทำงานดีมากค่ะอ่ะหยุดค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะ นี่คือจ้างมาเพื่อการนี้นะคะ จ้างมาเพื่ออะไรหมุน
ลูกกอง ลูกกองมาดาม
<laughs> นี่ เราจะบอกว่าอันนี้คือหอมมากนะคะ อุ้ยตายแล้วยังร้อนอยู่เลยนะ โอเค คือดีค่ะคุณขา อ่ะลองกินค่ะ ลองกินค่ะ
ๆขอบใจจ้า
กุ้งอบวุ้นเส้นคืออร่อย แล้วถ้าไม่อร่อยนุ่นด่าแม่ครัวเลยค่ะ <laughs> เอาละค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็อร่อยมากกับร้านสมบูรณ์โภชนาสาขาบรรทัดทองนะคะ ถ้าใครอยากมาลองกินก็ลองชิมดูได้เลย อาหารสดและก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้สองคนเนี่ยกินกันไม่พูดกับใครเลยค่ะนะคะ ตั้งหน้าตั้งตามากนะคะ เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่า MadamPam จะไปที่ไหนค่ะ จุ๊บๆ บ๊ายบายค่ะ